การจัดการศึกษาต้องอยู่บนพื้นฐานของบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ครู นักเรียน ต้องมีความรัก ความศรัทธาต่อโรงเรียน จากแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า น้อมนำหลักคิด วิธีการแห่งศาสตร์พระราชา เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ทรงใช้เป็นวิธีการทรงงานมาตลอดรัชกาล คือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา สอดคล้องกับพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ที่ว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาจักรราษฎรตลอดไป นำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา เพื่อมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน ให้ผู้เกี่ยวข้อง ได้นำไปปฏิบัติให้บังเกิดผล ประกอบด้วย แนวพระบรมราโชบายสี่ประการดังนี้ ประการที่หนึ่ง การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ประการที่สอง การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ประการที่สาม การมีงานทำ มีอาชีพ ประการที่สี่ การเป็นพลเมืองดี ซึ่งสอดคล้องกับความมุ่งหมายและหลักการของการจัดการศึกษา ที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ว่าการจัดการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ สติปัญญา ความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข จากหลักคิดดังกล่าวนำมาสู่แนวทางในการขับเคลื่อนสถานศึกษา เพื่อนำไปสู่วิสัยทัศน์ที่กำหนดให้เป็นรูปธรรม ประกอบด้วย หนึ่ง ครูเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียน จึงต้องมีการสร้างขวัญกำลังใจให้กับครู โดยสร้างมิตรในองค์กร สร้างบรรยากาศการทำงานแบบครอบครัว แบบพี่ แบบน้อง สร้างกัลยาณมิตร เพราะเชื่อว่า เด็กจะเก่ง ครูต้องเก่งก่อน จึงสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สอง นักเรียน ซึ่งเป็นผลผลิตหลักของโรงเรียน จะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่จากครูผู้สอน นักเรียนที่จบไปจากโรงเรียน จะต้องเป็นผู้มีความรู้ มีคุณธรรม พร้อมที่จะเป็นคนดีของสังคม โดยครูจะไม่ทำหน้าที่สอนความรู้อย่างเดียว แต่ครูจะต้องสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ภายใต้ข้อตกลงร่วมกัน เป็นคุณลักษณะของนักเรียน โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่ง ห้า เบญจลักษณ์ ดังนี้ หนึ่ง ลายมือสวยงามเด่นชัด สอง ปฏิบัติตามระเบียบวินัย สาม ใส่ใจรักสิ่งแวดล้อม สี่ อ่อนน้อมมีสัมมาคารวะ ห้า จิตสาธารณะน้ำใจงาม สาม ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนใช้ทักษะชีวิตที่เกิดจากการเรียนรู้ ภายใต้การมีส่วนร่วมของครู นักเรียน ชุมชน และผู้ปกครอง ภายใต้โครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบาน อาหารปลอดภัย ขยายผล สู่โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนักเรียน ด้วยหนึ่งอาชีพ หนึ่งนวัตกรรม ผ่านหลักสูตรท้องถิ่น ผักสวนครัวรั้วกินได้ สำหรับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น สมุนไพรในครัว สำหรับนักเรียนในระดับประถมศึกษาตอนปลาย สี่ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรเข้ารับการอบรมในระดับต่างๆ และให้ครูที่ผ่านการอบรมพัฒนา มาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ ให้กับเพื่อนครู เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคลากร เป็นการสร้างเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ห้า ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้สื่อสารการเรียนการสอนที่เป็นสื่อ ไอ ซี ที มาพัฒนารูปแบบการเรียนการสอน ซึ่งจะทำให้นักเรียนเกิดพลังแห่งการเรียนรู้ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้ครูและบุคลากร มีนวัตกรรมเป็นของตนเองทุกคน จากที่กล่าวมาทั้งห้าข้อจะเห็นได้ว่า มุ่งเน้นในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เนื่องจากทรัพยากรมนุษย์เป็นทรัพย์ที่สำคัญ เพราะภาระงานโรงเรียนต้องอาศัยครูเป็นผู้ขับเคลื่อน การพัฒนาโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ ด้านอาคารสถานที่ ด้านสัมพันธ์ชุมชน ด้านการเงินและการบัญชี ด้านกิจกรรมนักเรียน จะต้องมีครูเป็นผู้ขับเคลื่อน หากผู้บริหารบริหารงานบุคคลได้ครอบคลุม ทางด้านขวัญกำลังใจ ด้านคุณธรรมจริยธรรม ด้านความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะแล้ว ครูก็จะรักโรงเรียน รักนักเรียน รักชุมชน ซึ่งจะบรรลุตามภาระงานของโรงเรียน และส่งผลให้นักเรียนรักครู รักโรงเรียน นักเรียนมีความพร้อมที่จะเรียนรู้ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ในอนาคต สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่ง เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม นำสู่คุณภาพมาตรฐานการศึกษา บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการใช้นวัตกรรมในการบริหารแบบเบญจลักษณ์วิถี วิถีพอเพียง ด้วย สาม อาร์ กับ สอง พี เป็นการขับเคลื่อนสถานศึกษา ภายใต้มาตรการ การดำเนินงานการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า ภายในสถานศึกษา สนองจุดเน้นด้านความปลอดภัย ด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ให้โอกาสนำลูกๆนักเรียนกลับสู่ชั้นเรียน มีประสิทธิภาพโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ผ่านการนิเทศภายใน ส่งผลให้เกิดคุณภาพประสบผลสำเร็จเชิงประจักษ์ สอดคล้องกับมาตรฐาน ตำแหน่งของผู้บริหารสถานศึกษาทั้ง ห้า ด้าน คือ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ส่งผลให้ได้รับรางวัลทั้งสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและนักเรียน ประกอบด้วย หนึ่ง ประกาศเกียรติคุณผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านการพัฒนาครูต้นแบบของสพคชายแดนใต้ สอง โล่รางวัลสุดยอดครูดี จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา สกสค สาม ประกาศเกียรติคุณรางวัล ครูดีไม่มีอบายมุข สี่ ประกาศเกียรติคุณรางวัล ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ของสำนักงานคณะกรรมการลูกเสือแห่งชาติ ห้า หนังสือสำคัญรับรอง แปลงเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมของจังหวัดสงขลา หก โล่รางวัลครูดีศรีสงขลา ประเภทผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ของมูลนิธิครูดีศรีสงขลา เจ็ด ที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ครูดำรงสายแก้ว จังหวัดสงขลา แปด สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น รองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงณัฐนิชาเพชรรัตน์ จังหวัดสงขลา เก้า กลุ่มยุวเกษตรดีเด่น รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา และที่นำความภาคภูมิใจ มาสู่เกียรติประวัติที่สำคัญของโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่ง คือการได้รับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่ง โครงการทหารพันดี ชุมชนเบิกบาน อาหารปลอดภัย ขยายผลสู่โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนักเรียน